หันทามยังอนิจจสัญญาปะทัง พนามาเส กาตมาจานันทะอนิจจสัญญา ดูก่อนอานนท์ก็การเจริญอนิจจสัญญานั้นทำอย่างไร อิทานันทาภิกขุ ดูก่อนอานนท์ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ อรัญญกโตวาเข้าไปอยู่ในป่าก็ดี รุกขมูลกโตวาอยู่ที่โคนไม้ก็ดี สุญญาคารกโตวา อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี อิติปฏิสัญจิกติ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจันติ วิญญาณไม่เที่ยง อิติอิเมสุปัญจสุอุปาทานขันเทสุ อนิจจานุปัสสีวิหรติ เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้อยู่ด้วยประการฉะนี้ หยังวุจตานันทะอนิจจสัญญา ดูก่อนอานนท์ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา